ออกมาทุ่งนานะครับนี่ไปทุ่งไร่ ไร่ ไร่อ้อย นี่ไร่อ้อย ครับ ประมาณ ยี่สิบไร่นี่แหละ ยี่สิบกว่าไร่ อันนี้ก็เป็น หนองปลา ถนน กับ รถวิ่ง รถวิ่งมา ครับ ก็เป็นไร่ มันสำปะหลังด้วยไร่อ้อยด้วยครับโอ้ ครับ ทุ่งนานะครับ มาจาก ทำการทำงาน วิ่งรถไปจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้า โอ้เหนื่อย ครับ เหนื่อยนั่งพักนี่แหละ กลางทุ่งไร่ ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ สวน ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กด Subscribe <laughs> ให้หน่อยนะครับผม